สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา 2 บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับวันนี้เรานำเสนอกับ รถแทรกเตอร์ยันม่า EF 514T นะครับผมเป็นตัวยันม่า51แรงม้านะครับ ตระกูล EF รุ่นสุดท้ายนะครับนะฮะคันนี้รถจดทะเบียนปี61นะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับ ก็ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยละกันวันนี้เรานำเสนอกับ ยันม่า EF 51นะครับ51แรงม้านะครับเครื่องยนต์4สูบ นะครับ Direct Injection นะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนยางหน้าใหม่4เส้น ยางหน้ายางหลังใหม่4เส้นนะครับเก็บงานสีชุดคานใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับผม สีสันฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับ นะฮะมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ นี่ครับ ผ่านการใช้งานมา 440 ชั่วโมงนะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ ใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็นงาน โรตารี่นะครับเป็นโรตารี่ให้เป็นของใหม่นะครับ ขนาด 1.8 เมตรนะครับ คันนี้เลยนะครับ ด้านท้ายนะครับเก็บงานนะครับเปลี่ยนโซ่ข้างนะครับ เก็บงานสีด้านหลังนิดหน่อยนะครับ ระบบ9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับสำหรับยันม่า51แรงม้านะครับรุ่นสุดท้ายแล้วนะฮะนี่สีกระทะล้อก็เก็บงานให้เรียบร้อย คันนี้ไปมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็โรตารี่ใหม่นะครับ 1.8 เมตรนะครับราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ 445,000 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ อ่ะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง ระบบทำงานได้ปกตินะครับ น่าใช้มากครับตัวนี้ ขับเคลื่อนคล่องตัวมาก ยันม่า51แรงนะครับคันนี้ใบมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็โรตารี่ใหม่นะครับ 445,000 บาทรถปี61ยางใหม่4เส้นนะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ โปรดระมัดระวังเพจมิจฉาชีพแอบอ้างร้านนะครับช่วงนี้เยอะมากเลยนะครับโอนเงินเข้าบัญชีห้างหุ้นส่วนเท่านั้นนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ